ค่ะมื้อนี้มาต้มจับฉ่ายกินกันจ้ะผักเหลือๆเนี่ย ในตู้เย็นเนี่ย เรากินบ่ทันนะเนาะ ก็มี ผักคะน้ากะหล่ำบักตองโอดิมันมาเหลือแค่นี้ตองโอฝรั่ง ก็มีไก่ แล้วก็มีผักกวางตุ้งเลยจ้ะผักกวางตุ้ง เอากินบ่ทันเนี่ย ผักกวางตุ้งนี่ กวางตุ้งกะหล่ำเนี่ยกินบ่ทันเอามาต้มจับฉ่ายได้ แล้วก็มีหัวไชเท้า หัวไชเท้าสีขาวๆนี่มีขายอยู่ร้านฝรั่งเนี่ย มาเคี่ยวจับฉ่ายเด้อผัก ที่กินบ่ทันนะต้มจับฉ่ายเคี่ยวแล้วเคี่ยวอีก กินได้นานดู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  เคี่ยวจับฉ่าย ใส่เห็ดหอมพร้อมเบิ่ง จับฉ่ายข่อย หม้อบักใหญ่หนึ่ง พอดีร้านไทยเขาเอา ใบ กวางตุ้งมาขายพวกผักพวกอะไร ไก่ก็มีร้านฝรั่งอยู่แล้วเราก็ซื้อมานี่ ให้มาไก่ ต้มไปเคี่ยวเข้าไป เคี่ยวจับฉ่าย กินได้หลายมื้อเลยจ้ะ จับฉ่ายกินไม่เบื่อจ้ะดูนี่ อันนี้หัวไชเท้า ร้านฝรั่งเขามีขายอยู่แล้ว ก็เคี่ยว เราเอามาผัดก่อนเด้อผักกับไก่เนี่ย ผัดใส่กระเทียมก่อนเด้อ แล้วเราค่อยมาเติมน้ำ ผัดให้พอสุกนะ แล้วค่อยมาเติมน้ำใส่ทีหลังแล้วก็ปรุงรสเอา ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ผงนัวผงรสดีใส่ไป แน่อร่อยนี่ เบิ่งน้ำจับฉ่ายเพิ่งจะเริ่มต้นจ้ะ รอมันเขียวอีกจักหน่อยเนาะ มีไก่เด้อกระดูกไก่ลงไป ไม่ต้องเอาเนื้อเอาเนื้อไว้ผัดกะเพรา นี่ ไก่นี่แหละต้มจับฉ่ายและนี่ผัก กวางตุ้งคะน้ากะหล่ำที่เหลือเนี่ยกินตู้เย็นกินไม่ทันเนี่ย ต้มจับฉ่ายได้หม้อหนึ่งนู่นเด้อ เบิ่งเบิ่ง จับฉ่าย มีไก่มีอะไรเห็นบ่ ใส่เห็ดหอมพร้อมเด้อจ้ะ บ่ธรรมดา เอาอันนี้ ตังโอเหลือนี่ตังโอฝรั่งเขาซื้อมากินมาหมด เอาไว้ใส่ต้มจับฉ่ายให้มาล้างก่อน เอานี้ไป ล้าง หั่นเป็นท่อนๆ นี่ ก็ต้องทิ้งด้วยจ้ะมาต้มจับฉ่ายได้เอ้ย เห็นบ่ หั่น หอมปานหยังเนี่ย ใผอยากใส่ท่อนน้อยก็เอาเฮ็ดน้อยๆ เอา ต้นจับฉ่ายข่อย อยู่ต่างแดนต้องกินแบบประหยัดแน่จ้ะ ต้นจับฉ่ายนี่ประหยัดสุดแล้ว ผักที่เหลือเฮากินบ่ทันนี่ เอามาต้มรวม เขาเรียกจับฉ่าย รวมจับฉ่ายไปเลย ไม่ยุ่งยาก เห็นไหม กำมันไป นี่ จับฉ่ายลงไป นี่ นี่ เห็นบ่ แซ่บปานหยัง นัวปานหยัง น้ำจับฉ่าย เฮาเคี่ยวก่อนเด้อ เคี่ยวลงไป เอ้ย จับฉ่ายข่อย เบิ่งสิ ผักรวม มีทั้งไก่ มีทั้งเห็ดหอม มีทั้งกวางตุ้ง มีทั้งคะน้า กะหล่ำ มีทั้งหัวไชเท้าด้วย อุ้ย แซ่บนัว ตุ๋นไว้โดนๆ ยิ่งนัวยิ่งอุ่น กินได้หลายมื้อยิ่งนัวเด้อจ้ะ จะไปเบิ่งตอนที่มันสุกเด้อ ตอนที่ว่ามันพอได้กินได้
I love you.
ตุ๋นจับฉ่ายอีกหนึ่งทางเลือก ของคนต่างแดน ผักเหลือนี่ เห็ดหอมพร้อมเด้อ ไก่ เอาไก่มาคั่วก่อนเด้อ คั่วใส่กระเทียมใส่น้ำมันก่อน ต้มจับฉ่ายน่ากินปะจ๊ะ หนึ่งทางเลือกของคนต่างแดน ราคาประหยัดสุด ผักรวมๆ เรานี่แหละ แค่นี้เด้อจ้า